สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งเข้าครัวชวนทำเมนูแซ่บๆกันนะคะ ข้าวผัดสะตอกุ้งสดนะคะ อร่อยแซ่บนัวมากๆ มาดูส่วนผสมกันกุ้ง 4-5 ตัว อันนี้ขอแนะนำเลยค่ะกะปิน้ำพริกรสหวานพรนิตยาจังหวัดกระบี่ค่ะ ตามด้วยสะตอ อันนี้จะเป็นพริกแล้วก็กระเทียมสับนะคะ ข้าว 1 ถ้วย พร้อมแล้วมาเข้าครัวทำกันเลย ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เราก็จะนำพริกกับกระเทียมสับประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะใส่ลงไป ใครชอบแบบเผ็ดๆก็จัดเพิ่มได้เลยนะคะ เมื่อผัดจนพริกกับกระเทียมมีกลิ่นหอมแล้ว เราก็ใส่ในส่วนของกุ้งลงไปค่ะ 4-5 ตัว เมื่อกุ้งสุกได้ที่เราก็จะมาใส่กะปิน้ำพริกนะคะรสหวานของพรนิตยา นี่สั่งตรงมาจากกระบี่เลยนะคะ นี่ดูกุ้งเคยแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ให้เติมน้ำลงไปเล็กน้อย เมื่อใส่กะปิลงไปเราต้องใช้เป็นไฟเบาๆนะคะ เพื่อจะผัดให้กะปิเนี่ยเขาเข้ากับส่วนผสมต่างๆ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ เนื่องจากกะปิมีรสเค็มแล้วก็รสหวานและความอร่อยเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ แม่ผึ้งก็จะไม่ต้องปรุงมาก ใส่น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความเข้มข้น แค่ใส่กะปิหวานของพรนิตยาลงไปนี่ก็หอมน่าทานแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีความเข้มข้นของกุ้งเคยแบบแน่นๆเลยค่ะทุกคน ใส่สะตอลงไปค่ะ เป็นผักที่มหัศจรรย์แล้วก็อร่อยสุดๆเลยนะคะ มีกลิ่นที่ฉุนแต่กลับมีรสชาติที่มันอร่อยนะคะ ทานแล้วกรุบๆหยุดไม่ได้เลย นี่ค่ะสะตอผัดกุ้งสดของเรานะคะ แซ่บแล้วก็กลิ่นหอมมากๆแล้ว ต่อไปก็ให้นำข้าวค่ะมาใส่ลงไปผัดได้เลย เมื่อใส่ข้าวลงไปแล้วก็ปรับไฟให้แรงขึ้นนะคะ จะทำให้มีกลิ่นหอมๆของกระทะเนี่ยติดไปที่ข้าวผัดของเราด้วย อยากให้ทุกคนได้กลิ่นไปด้วยเลยนะคะ หอมมากๆนี่แม่ผึ้งผัดไปก็กลืนน้ำลายไปเลยทีเดียว ข้าวผัดสะตอกุ้งแบบนี้นะคะ จะได้รสชาติที่เข้มข้นอร่อยทุกคำเลยค่ะ นี่น่าทานไหมคะ ข้าวผัดสะตอกุ้งเด้งๆเลย ทำเมนูนี้แล้วก็หิวมากๆ เป็นเมนูโปรดของแม่ผึ้งเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วข้าวผัดสะตอกุ้งแบบง่ายๆ รสชาติเข้มข้นอร่อยลงตัว ทุกท่านมาลองทำดูนะคะ แล้วจะเป็นจานโปรดของทุกคนเช่นกัน มากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้ง แล้วมาพบกับเมนูง่ายๆ อร่อยๆ ทุกๆวันเลยค่ะ